ขนาดมันยืนจะดีนะ
ดีเนาะ
จะดีอะ
เออ เต้นท่าจะดีล่ะ
เต้นท่าจะดีเนี่ย
สามตั๋วซ้ำหน้าฮักไง
มาละ มาละ
มาหั้นฮื้อก่อนค่ะนี่ อันมากระโดดอะ
โอ้ มันลูกอะนะ ลูกอะนะ
ตะกี้นี่กะ
โอ้ แล้วจะเลือกยังไง
ว่าเป็นน้ำ ไปหมด
ไป ตัวนี้น่ารัก
มันแย่งกันว่า ตัวนี้กินดี นะ เอ๊ะ เอาตัวนี้อ่ะ
รับ รับ เอาวิ่งกลางสนาม
มาแล้ว มาแล้ว บ่ตันได้วิ่งอะ มันล้ม
อันนี้ชื่ออะไร เลมอนเหรอ
ไดมอนด์ครับ
ไดมอนด์ ไดมอนด์ ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย
ตัวเนี้ยเรียบร้อยแล้ว ตัวน้อย
อ๋อ นั่นมันยังคอคอฮะ
ถ้าเฮานั่งแล้วมันจะกระโดดใส่ก่อฮะ
โดดใส่อาหาร
โอ้ เมา
เฮ้ย น่าอิจฉากั๋นเนาะ
มืด เห็นหน้า เห็นหน้าคน
กองอะ
ขนมันนวลดีแล้วเนาะ